สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ KruLinInner จะพาเด็กๆมาเล่นเกมเรียงคำแต่งประโยคกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อ 1 เล่น ชอบ น้ำ เป็ด มาก เฉลย ประโยคนี้ก็คือเป็ดชอบเล่นน้ำมาก ข้อ 2 สัตว์ งู พิษ เป็น มี เฉลย ประโยคนี้ก็คือ งูเป็นสัตว์มีพิษค่ะ ข้อ 3 5 สุนัข แม่ ตัว เลี้ยง เฉลย ประโยคนี้ก็คือ แม่เลี้ยงสุนัข5ตัว ข้อ 4 ทำ หมอ ยุพา เป็น งาน เฉลย ยุพาทำงานเป็นหมอ ข้อ 5 พบ ตลาด ฉัน ที่ เพื่อน เฉลย ฉันพบเพื่อนที่ตลาด ข้อ 6 นั่ง ตลิ่ง เรา อยู่ ริม เฉลย ประโยคนี้ก็คือ เรานั่งอยู่ริมตลิ่ง ข้อ 7 นวม นักมวย สวม ก่อน ชก เฉลย นักมวยสวมนวมก่อนชก ข้อ 8 เห่า น่ากลัว สุนัข เสียง ดัง เฉลย สุนัขเห่าเสียงดังน่ากลัว ข้อ 9 นิทาน อ่าน คุณครู กำลัง ให้ฟัง เฉลย คุณครูกำลังอ่านนิทานให้ฟัง ข้อ 10 ขาย ผลไม้ แม่ค้า ตลาด ที่ เฉลย แม่ค้าขายผลไม้ที่ตลาด เป็นยังไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ทำได้กี่ข้อกันคะ ถ้าเด็กๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ